สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาดูสวนครับ สวนข้างบ้านที่ปลูก ผักไว้ ปลูกสิ่งต่างๆไว้ครับ มีทั้งกะเพราครับ กะเพรา อันนี้ผักชี แต่อันนี้ยังมี กวักมรกตอยู่นี่ครับ นี่เอาใบมาปักปักไว้ครับ ขึ้นแล้วครับกวักมรกตหลายอันครับ หลายต้นนี่ครับ นี่ก็กวักมรกต เดี๋ยวพาทุกท่านมาดู ขิงข่าตะไคร้ที่ปลูกไว้ครับ เป็นยังไง ขึ้นสูงหรือยังก็ไม่รู้ อันนี้ต้นมะเหมี่ยวครับ มีต้น มะละกอด้วย มีพริกนี่ครับ พริกกำลัง แดงๆเลยครับ พริกขี้หนู พาทุกท่านมาชมสวนกันครับ มาดู ตรงนี้มีอันนี้ต้น เขาเรียกอะไรมะดันครับ ต้นมะดัน มะดันปลูกไว้ มีลูกแล้วตอนนี้ตัดแต่งกิ่ง ตอนนี้หน้าฝนครับ เขียวเลยครับ มี มีใบยะนางก็มีครับ ตรงนี้ อันนี้ใบยะนาง นี่นี่ต้นกะเพรา เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนครับ อันนี้ อ่าแตก นี่ออกหน่อแล้วครับ อันนี้ อ่า ตอนนี้เป็นขมิ้นครับ ขมิ้นชันที่ผมเอามาเพาะไว้ เหลือจากทำยาที่รักษาโควิดกันครับ นี้ขมิ้น ขมิ้นชันนี่เห็นหัว อันนี้กำลังแตกหน่อแดงๆ อันนี้หน่อขึ้นสูงแล้วครับ ขมิ้นชัน เดี๋ยวไปดูกระชายครับ ตรงนั้นกระชาย กระชายขึ้น เร็วครับ กระชายตรงนี้ นี่ขึ้นต้นมีหลายต้นแล้วครับนี่มีใบแล้ว แตกใบขึ้นสองใบสามใบแล้วครับ นี่มีหลายหน่อครับ กระชาย กระชายขาวครับ กระชายขาว เอามาทำยา ที่รักษาโควิด นี่เหลือก็เอา เง่ามาปลูกครับ ตรงนั้นก็เป็น ต้นสับปะรด สับปะรด อันนี้มี ใบต้นเตยครับ เตยหอม มี ใบผักชะพูด้วยครับ ใบชะพู ครับ อันนี้ใบชะพู ครับ อันนี้ใบชะพูนะกินกับเมี่ยง เมี่ยงคำ ได้ อันนี้ครับ นี้ใบยะนาง เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกครับที่ปลูกไว้ มี อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ครับ นี่เริ่มแตก อ่า แตกแล้วครับ มีใบขึ้นแล้ว ตะไคร้ ตะไคร้ อันนี้เป็นต้นกล้วยครับ กล้วยหอม ต้นเล็ก ต้นเล็กครับ นี่มีมะละกอ มี ต้นกล้วย แล้วผมเอากระชายขาวมาปลูกตรงนี้อีกครับ ตรงนี้เริ่มแตกหน่อแล้วครับ แตกหน่อขึ้นมาเล็กๆแล้วครับ อันนี้กระชายขาวเอามา ปลูกอีก ตอนนี้สวนก็ รกนิดนึง นั้นยังไม่ได้แต่ง เดี๋ยวตรงนี้ ครับที่ปลูกไว้คือ อันนี้ขิงครับ อันนี้รอย สุนัขน้องหมามาเหยียบ นี่ขิงนี่ครับขึ้นแล้วครับหน่อแตกหน่อตรงนี้อีกหน่อหนึ่ง อันนี้หน่อสูงแล้วครับ ต้นขิง ขิงเอาไว้ต้ม ดื่มน้ำ อันนี้ขิง เดี๋ยวไปดูอันนี้ก็ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ข่าครับ ต้นข่า ข่านี่อ่านี่โผล่ขึ้นมาสูงแล้ว อันนี้ก็แตกหน่อแล้วครับ แตกหน่อนี่สีแดงๆขึ้นแดงๆ นี่เริ่มยาวแล้วครับ หน่อ ข่า ครับ นี่เป็น พริกขี้หนูสวน อันนี้เป็นต้นข่าครับ อันนี้ใส่ใน กระถางสูงแล้ว มีผักคะน้าด้วยครับ ต้นผักคะน้าอยู่ในกระถาง นี่เช่นเดียวกันครับ ผักคะน้า มี ต้นว่านหางจระเข้ ก็มีเยอะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มะม่วงก็มี มีมัน ม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยครับ กำลังออกลูกเลยครับ โอ้ นั่นครับ สีแดง วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนข้างบ้านครับ ปลูกสมุนไพร ปลูกผักไว้ กินกันครับ ไม่ต้องไปซื้อ สำหรับคลิปนี้ช่องเสือน้อยมังกรน้อยก็พามาดูสวนข้างบ้านที่ปลูกไว้ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ